ในช่วงสูตรประจำตระกูลนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมีพี่คนหนึ่งสมัครเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นเมนูอะไรสูตรประจำตระกูล
ช่วงสูตรประจำตระกูล
คุณผู้ชมครับเราเข้ามาในบ้านแล้วนี่ผู้ร่วมรายการของเราพี่อัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันเริ่มถ่ายทำได้เริ่มผ่อนคลายนะครับพี่อัดก็สมัครเข้ามาแล้วก็ส่งสูตรมาหาเราเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เลยหยิบมาหนึ่งสูตรจะทำอะไรครับ
วันนี้จะเป็นสามเนื้อน้ำแดงนะคะ
ถามเนื้อน้ำแดงสูตรนี้มาจากไหน
ค่ะ คุณแม่ค่ะ
อ๋อคุณแม่ใช้อะไรบ้างครับเนื้อ
ค่ะ จะมีเนื้อไก่นะคะส่วนวันนี้ที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นปีกไก่บนนะคะน่องไก่
ครับ ครับ อ่า
นะคะ แล้วก็เนื้อหมูนะคะหมูสามชั้น
อ่า
แล้วก็ซี่โครงหมู
ทีนี้เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับน้ำแดง
เครื่องปรุงหลักๆ อันนี้ตัวชูรสเลยนะคะ ก็จะเป็นข่า
อ่า
ที่สองรองลงมาก็เป็นรากผักชี แล้วก็รากขึ้นช่าย
อ๋อต้องใช้สองราก
ใช้สองรากเลยค่ะ ส่วนต่อไปก็คือกระเทียมนะคะแล้วก็พริกไทย
อืม ผง
พริกไทยนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
แล้วก็มีผงวิบวับเกลือ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาตำนะคะ
อ๋อตำส่วนผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นข่ารากผักชีพริกไทยอะไรต่างๆให้ออกมาเป็นถ้วยแบบนี้ เราตำไปแล้วตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำแล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมใส่น้ำเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหนี่ ร้อนๆเลยเอาอีกขวดเนาะมา
ค่ะ
เอาอีกขวดหนึ่งปึ๊บใส่ลงไปเลยนี่น้ำเปล่านะครับเมื่อกี้ลืมบอกมีน้ำมันหอยด้วยประมาณเท่าไหร่ฮะร้อยกรัม
ค่ะ
รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับรอเดือดก่อนครับ นะตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วอ้าวขั้นตอนต่อไปทำไงฮะ
ค่ะ อันนี้ก็จะใส่เครื่องนะคะ
ที่เราตำ
ที่ตำผสมเอาไว้นะคะ ใส่ไปทั้งหมดแล้วกลิ่นจะหอมขึ้นมาเลยค่ะ
นี่หอมเลย หอมสมุนไพรเราต้องรอต้มนานไหมฮะ
ค่ะเดี๋ยว ไม่นานค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกนิดนึงก็จะใส่
ใส่เนื้อสัตว์เลย
เนื้อสัตว์ได้เลยค่ะ
โอเค รอเดือดอีกหน่อยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราปิดหน่อยมันจะได้เดือดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เอาเดือดแล้วคุณผู้ชมเดือดแล้วนี่ตอนนี้จะใส่เนื้อสัตว์แล้วนะตอนนี้มีอะไรก็ใส่ใส่ไปฐานะดีก็สามเนื้อฐานะไม่ดีเนื้อเดียวพอ
ค่ะ
อ่าก็จะอร่อยเนื้อเปื่อยไงเนื้อเปื่อยเนื้อหมูอะไรเงี้ยปนกันได้
ขออนุญาตปิดฝานะคะ
ปิดฝารอเดือดอีกทีนึงหลายเดือดหน่อย หอมมากเดือดแล้วด้วยนะตอนนี้เดือดเลยเนื้อสัตว์เริ่มสุกแล้วทีนี้ปรุงต้องปรุงยังไงให้อร่อย
ค่ะ ปรุงรส อันดับแรกเลยนะคะ จะใส่น้ำมันหอยนะคะ
อ่า
แต่ว่าไม่อยากให้ใส่ไปทีเดียว อยากให้ทยอยใส่ เพราะว่าคือหนึ่งเนี่ยจะตุ๋นไปเรื่อยๆเกรงว่าเดี๋ยวจะเค็ม
อ๋อ
แล้วก็
ตามด้วยซีอิ๊วขาวอ่ะเดี๋ยวเอาเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวผมช่วยเทให้
ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ขอครึ่งช้อนใหญ่นะคะ
ครึ่งช้อนใหญ่
อันนี้คือเน้นนะคะ พยายามอย่าใส่เยอะก่อนนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ เพราะว่า
คือเค็มแล้วมันแก้ยาก
ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ผงวิบวับนะคะ
เยอะไหมฮะหมดเลย
หมดเลยค่ะ
หมดเลยนะผงวิบวับหมดเลยตอนนี้เครื่องปรุงทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะคุณผู้ชมทีนี้เหลือการตุ๋นอย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวผมช่วยวนให้นี่ผมทำอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ผมเสียดายน้ำมันหอยที่ติดทัพพี อยู่บ้านก็ทำแบบผมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราปิดฝาต้มไปคุณผู้ชมเคี่ยวนานเท่าไหร่ฮะ
เอ่อถ้าจะให้เปื่อยเลยนะคะประมาณสองชั่วโมงขึ้นนะคะ
เห็นบอกความเปื่อยจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันค่ะเนื้อไก่จะเปื่อยง่ายนะคะประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ
อ่า เอาละเดี๋ยวผ่านไปชั่วโมงครึ่งเรามาดูกันครับ
ปรุงอาหารจะให้อร่อย เขาพูดกันบ่อยต้องใจเย็นๆ เตรียมสูตรเตรียมของให้ดี วัตถุดิบเครื่องครัวต้องมี พร้อมกับวิธีการปรุงจากใจ
คุณผู้ชมผ่านไปเกือบสองชั่วโมงนะนี่เราตุ๋นไปพร้อมหมูสามชั้นเห็นไหมถ้าเกิดน่าต้องเอาไก่ขึ้นก่อนนี่ดูไก่เปื่อยเลยโอ้โหไก่มันเปื่อยมากนะ โอ้โหดูไก่สิ ปึ๊บ หมูสามชั้นดูเลย โอ้โห ปีกไก่นี่โอ้โหละลายแล้วนะโอ้โหคุณผู้ชมน่ากินมากเลยนี่นะข้าวสวยร้อนๆนะสุดยอดเลยส่วนผมขอชิมในนี้เลยนะอือหือนี่ไงเฮ้ย ล่วงล่วงล่วงซี่โครงนี่คุณผู้ชมซี่โครงขออนุญาตชิมเลยนะ
ค่ะ
ชิมเลย อุ้ยลืมถอดอีกแล้ว ทุกทีเลย อุ้ยน้ำอร่อยมาดูความร่อนสองชั่วโมงผ่านไป ซี่โครงเนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรถอดฟันปลอมได้เลยอย่างเงี้ยอร่อยนี่ถ้ามีข้าวสวยนะผมบอกเลยนะช่วงตรุษจีนนะไก่เหลือเนาะหมูสามชั้นไว้เจ้าเหลือเนาะจัดเลยแบบเนี้ยอร่อยแน่นอนขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูจบแล้วช่วยกดติดตาม กดสับปะดนเฮ้ย สับปะรดเฮ้ย สับปะเลอเฮ้ย สับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ